ก็ทยอยพิจารณาไปนะก็จะมีเวลาอยู่นะหลายๆอย่างมันเป็นมาตรการ ต่างๆที่เป็นของหน่วยงานเขาด้วยนะยังไงก็ต้องดูให้รอบคอบนะจ๊ะนะ ก็พยายามทำให้ได้ดีที่สุดนะคือไม่ใช่ว่าทำเพื่อการเมืองหรอกนะ มันเป็นสิ่งที่เราทำมาทุกปีทุกปีอยู่แล้วอะนะแต่ที่ทำได้เราก็ทำอะเนาะนะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตด้วยไงนะต้องระมัดระวังอย่างที่สุดเลยนะ
ทำไมยังไม่มีในส่วนของแพ็กเกจออกมาเลยคะท่านนายก
แล้วอย่างเรื่องการเมืองล่ะคะ ท่านนายก
อะไรนะ
วันนี้ทำไมยังไม่มีในส่วนของแพ็กเกจเราเที่ยวด้วยกันหรือช็อปดีมีคืนออกมาให้กับประชาชนนะคะ
ก็ต้องดูว่า งบประมาณที่เรามีอยู่มันเพียงพอหรือเปล่านะอันไหนที่ทำได้อันไหนจะทำไม่ได้ อันไหนทำแล้วมันจะเป็นปัญหาต่อไปในวันข้างหน้าก็ต้องดูให้ดีนะจ๊ะ คือถ้าเรามองการเมืองอย่างเดียวแน่นอนละทุกคนก็ต้องการมากที่สุดดีที่สุดใช่ไหมนี่เราในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องให้มีการตรวจสอบคัดกรองให้ดีการใช้งบประมาณแต่ละโครงการมันใช้มากน้อยเพียงใดนะจ๊ะก็อยากจะให้ประชาชนนั่นแหละ แต่เราก็ไม่อยากสร้างภาระทางการเงินการคลังไว้วันหน้าด้วยนะขอให้ระมัดระวัง
อยากจะบอกประชาชนว่าต้องรออีกนานแค่ไหนไหมคะหรือว่าของขวัญปีใหม่
ก็นี่มันธันวานี่ไงก็ยังมีเวลาไม่ใช่เหรอ นะ ก็เดี๋ยวเข้าหน้าเนี่ยกลับมา อยากไป ประชุมที่เบลเยียมนะกลับมาก็จะรวบรวมทั้งหมดออกมาอีกทีนะจริงๆแล้วก็ทยอยมาแล้วล่ะ อันนี้ก็ต้องรอหน่วยงานอื่นที่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนทางกฎหมายด้วยอะไรด้วยเตรียมงบประมาณด้วยอะไรด้วยก็จะต้องมาดูกันตรงนี้นะจ๊ะแล้วตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก กลางเดือนละมั้งเนาะ กลับมาแล้ว
ท่านนายกคะหลังท่านนายกกลับมาจากประชุมที่เบลเยียมแล้วท่านนายกจะมีความชัดเจนเรื่องการเมืองไหมคะว่าตอนนี้แต่ละพรรคเขาก็เริ่มขยับอย่างนโยบายอย่างล่าสุดเพื่อไทยเปิดออกมาค่าแรงขั้นต่ำ600 บาท
ก็ต้องไปดูว่าทำได้จริงหรือเปล่านะหลายเรื่องก็มีการเปิดเผยมาโดยตลอด ว่าทำโน่นทำนี่มันไม่ง่ายนักหรอกที่จะทำอ่ะนะเพราะว่าวันนี้เราก็ ทำโครงสร้างต่างมากมายหลายอย่างเพื่อให้มันไม่มีปัญหาในอนาคตนะจ๊ะเพราะนั้นก็ต้องดูว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้างหรือเปล่า จะเพิ่มค่าแรงต้องกรรมการ3ฝ่ายใช่ไหมที่เกี่ยวข้องต้องดูที่ว่า นักลงทุนผู้ประกอบการเขารับไหวไหมนะจ๊ะ อันนี้มันก็วันนี้มันก็มีความแตกต่างอยู่แล้วเรื่องของ ค่าแรงใช่ไหมค่าแรงแรงงานที่มีฝีมือเขาก็สูงจริงๆก็สูงมากกว่า600ใช่ไหม อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรล่ะตอนนี้เราพัฒนาในเรื่องของการ พัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อจะตอบสนอง แรงงานยุคใหม่ที่ต้องทำงานกับเครื่องจักรทำงานกับอะไร ที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของ ที่มีกิจการที่มีรายได้สูงไงวันนี้เราก็ต้องสนับสนุนไปจากทำนองนั้นก่อน บางโรงงานเนี่ยเราบอกว่าราคา โดยเฉลี่ยใช่ไหมโดย ของแต่ละจังหวัดเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่ตอนนี้แต่จริงๆแล้วมีคนที่มีได้มากกว่าที่กำหนดไว้เยอะพอสมควรตอนนี้ อย่างวันนี้ในการลงทุนในการประชุม ABAC เอเปกนะภาคธุรกิจในการประชุมเอเปกเนี่ยเขาก็พูดกันในเรื่องนี้นะว่าจะทำยังไงให้มันมีการ เพิ่มคะแนนสูงขึ้นแต่อันนี้ก็ต้องฟังผู้ประกอบการเขาด้วยใช่ไหม แล้วก็ประชาชนได้ประโยชน์ไปด้วยวันนี้ก็มีการ พัฒนาแรงงานฝีมือรุ่นใหม่ออกมาเพื่อจะไปทำงานทั้งในประเทศและต่างประเทศเพราะบางที กิจการพวกนี้บางทีมันก็อยู่ในต่างประเทศด้วยนะวันนี้เราก็ต้องส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานให้มากขึ้น ได้ค่าแรงตามขีดความสามารถที่แท้จริงของเขานะจ๊ะนะ
อย่างจบป.ตรีนี่รายได้25,000นี่จะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ
ก็ต้องถามว่าเอาเงินจากที่ไหนล่ะถ้ามีเงินมันก็โอเคแหละเท่าไหร่ก็ได้ วันนี้เราอยู่ในขั้นตอนกำลังพัฒนาทุกอย่างขึ้นมาเพื่อทำเพิ่ม GDP ให้กับประเทศนะจ๊ะนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีค่าใช้จ่ายทั้งค่าใช้จ่ายประจำค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลคนกลุ่มเปราะบางบ้างคนพิการบ้างต่างๆเหล่านี้มันมากพอสมควรแล้วนะตอนนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าจะทำตรงนี้ให้ได้มากขึ้นก็ต้อง ทยอยดำเนินการไปในการพร้อมกับการหารายได้จัดเก็บเข้ามาสู่รัฐบาลด้วย นะ GDP ของเรานะจ๊ะนะ
ท่านนายกเห็นข่าวคุณมิ่งขวัญเข้าพรรคพลังประชารัฐ
ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะ
ครับท่านครับเหตุผล
แล้วนายกจะมีความชัดเจน
จะยุบสภาคืออะไรครับเหตุผลที่จะตัดสินใจยุบสภา
หลังกลับมาจากบรัสเซลท่านนายกจะมีความ
ยังไม่มี
คืออะไรครับ
ชัดเจนเรื่องการเมืองไหมคะหลังเดินทางกลับมาจากบรัสเซลอะค่ะ
ยังไม่มี
ท่านนายกคะกฎหมายลูกภาษียกเลิกเรียบร้อยยังคะ
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น เดี๋ยวส่งมาแล้ว กฎหมายลูกอะไรเนี่ย
กฎหมาย
ยังไม่ได้ส่งมา
คะตอนนี้เดินหน้าไม่มีถอยหลัง เรื่องการเมือง
ท่านนาย
ใจแล้ว
ก ทำการเมืองในส่วนของท่านนายกไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้ ทำการเมืองในรูปแบบที่ท่านนายกบอก3หลักอะค่ะ
คือทำการเมืองเนี่ยผมว่า ก็คือทุกคนก็ทำต้องทำกันอยู่แล้วล่ะคือไงไม่ให้เป็นภาระในวันข้างหน้านะจ๊ะนั่นคือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้น <coughs> การจะพูดอะไรออกไปก็ต้องระวังที่สุดนะ ว่าจะทำโน่นทำนี่ให้โน่นให้นี่ต้องดูว่ารายได้เราเพียงพอหรือไม่ในการที่จะมาจ่ายกับของเหล่านี้นะไม่งั้นมันก็ทำให้ ภาพรวมของสถานะการเงินคลังเรา มันล้มเหลวอะพูดง่ายๆเนาะ
ท่านนายกตั้งเป้าหมายการทำงานในปีหน้ายังไงบ้าง
ก็ผมก็อยู่ถ้าสมมติว่าผมยังต้องอยู่ผมก็อยู่ได้แค่ปี68นั่นแหละ
ค่ะ
นะ
ก็คือความตั้งใจของท่านนายกก็คือเดินต่อใช่ไหมคะท่านนายก
ก็ถึงวันนี้ก็น่าจะพอรู้บ้าง
ค่ะพอจะเริ่มชัดเจนว่าท่านนายกไปต่อค่ะ
แม้ใครได้แค่ ท่านนายกตัดสินใจ
ให้มันดีที่สุดนะจากนั้นมาก็ต้องมีคน ที่ ตอบแค่นั้นเอง
ท่านนายกค่ะแล้วข่าวที่ว่าจะไปรวมไทยสร้างชาตินี้ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะท่านนายก
แล้วท่านนายกจะสังกัดพรรคการเมืองไหมคะ
ก็เดี๋ยวผมจะไม่ได้พูดแค่นั้นเอง
ค่ะ
แปลว่าท่านยัง
เดี๋ยวพูด
ก็คือรอจังหวะใช่ไหมคะหรือว่ารอกฎหมายเสร็จเรียบร้อยก่อนมีการโปรดเกล้าลงมาก่อนใช่ไหมคะท่านนายก
ไม่ตัดสินใจว่าจะสังกัดพรรคการเมืองไหมใช่ไหมคะ แสดงว่าท่านจะเข้าสังกัดพรรคการเมืองใช่ไหมคะ หรือว่าแบบเดิมเหมือนแบบการเลือกตั้งปี 62ค่ะ
ท่านนายกหันมาเถอะไหนๆก็ชัดเจนซะขนาดนี้แล้วอะค่ะ